กินโจ๊กค่ะวันเนี้ย <laughs> เหมือนอาหารคนป่วยเลยเนาะ เสียงยังไม่ค่อยกลับมาปกติ กล้วยเป็นพวงเลยค่ะ ไม่มีกล้วยเป็นหวีแต่กินกล้วยเป็นพวงนะคะ ซื้อจากร้านสะดวกซื้อ ไม่สบายก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ เราเหมือนตัวเราเองอะ หมายถึงตัวเราเองคือตัวคนเดียวเนาะ เราต้องดูแลเราก่อนเป็นอันดับหนึ่ง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่สบายก็ต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะ อย่ารอให้ใครมาดูแลเรา หิวก็ต้องกินข้าวเองค่ะ ไม่สบายก็ไปหาหมอเองค่ะ นะคะ ลมหายใจเป็นของเรา จะให้ใครเขามาช่วยรักษา มันก็ไม่ใช่นะ ลมหายใจของเรา เราต้องรักษาไว้ ถ้าเราอยากอยู่ต่อ <laughs> มีขิงหน่อยๆ แก้หวัด ไล่หวัดได้ คงได้แค่เนี้ยค่ะ มันไม่ค่อยรับรสสักเท่าไหร่ <laughs> กินกล้วยต่อ กล้วยหอมทองนะคะ ยังไม่ค่อยเนี่ย เรียกว่ายังสด เขาเพิ่งตัดมาสดๆ ยังไม่ลืมเครือ ยังไม่ฉ่ำนะคะ กินกล้วยกับยายยอยนะคะ ก็เป็นมื้อเช้าวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ